เวอร์จีสี่เวอร์จีสี่แต่
เอาธงไหม
Mission coordinates locked.
สองธง
Hellpods primed.
โอ้โอ้
Engaging orbital thrusters.
เยี่ยตรงนี้โคตรเยอะเลยบ้า
Orbit synchronized.
ยานชาวบ้านเพียบ
ชวนมา
มีคนไม่ยอมกดเข้ามาเองอ่ะ พี่ว่าปืนนี้ไม่เหมาะกับพี่ว่ะตึมตึมตึมเนี่ยเรากลับไปใช้แอสซาวเราดีกว่า
Helldivers to Hellpods. Repeat. Helldivers to Hellpods.
อย่า
Hellpod launch suspended. Hellpods prime.
เราเข้าแทนกันต่อหน้า
วิ่งแย่งที่เพื่อนโคตรเลวเลยกู
เข้าแทนต่อหน้า ลงไหนโจ้ว่ามา เออลงตรงเนี้ยลงตรงเนี้ยเออลงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เนี่ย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 ตรงน้ำเนี่ยตรงน้ำเออ
เฮ้ยลงมาทำเหี้ยเลย
อุ้ย
ลงอัดธงเลยไปพวกเราอ่ะ อันนี้อันนี้ ป้อม ป้อม missile แล้วก็ เราไม่เอาปืนสามไปวะ มีใครเอาปืนไปปะปืนปืนเสริมอ่ะ
อืม
เฮ้ยยูโน่เอาไปอยู่โอเคงั้นเราจะเอา เราจะเอาโดรนไป ทุกคนต่างเอาโดรนมา
Hellpod launch initiated.
มีอะไรไม่รู้แต่ให้รู้ตามตามลงหัว โอเค
<laughs>
ไปเขาล่ามาเรียงกันต้องไปเล่นเป็นลิงด้วยนะ
ลิงเดี๋ยวเรารออยู่ไง รอลิงไทยอยู่ ดีทวิน จอดไหนวะเนี่ย
ลง
จอดตรงบ่
ลงวันนี้
จอดตรงหุ่นพอดี
โอ้โห อะไรวันนี้ลง
จอดตรงหุ่นพอดีเป๊ะเลย อย่าให้มันอันเลิศนะ
เรียกโอ้
มันเรียกเอ้ยมันจะเรียกมันจะเรียก
อย่าให้อ่าน อาหารแล้วมีแต่ลูกซองยิง
เฮ้ยมันเรียกแล้วชิบหายไม่ทัน
โอ้เจ็บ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 กดเลยเติมเลือดมาลืม
กด V V V
วีวีกดวีกดวี
ไม่ได้เล่นนานพวกเราอ่ะ ไหนมึง flare ตรงไหนเดี๋ยวมึงอยากรู้เรื่องอ่ะมาดิ อยากรู้เรื่องใช่ไหมเรียก flare เป็นยังไงอ่ะเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเรียกธรรมดาได้ไหมมึงจะเรียกรถถังมาทำไมเนี่ย <laughs> เรียกธรรมดาไปชอบชอบเรียกรถถังมาด้วยชิบหาย ไปไปทำ quest กันดีกว่า เออเสาอยู่นู่นนี่ ไม่มีรถถังมาด้วยอ่ะ
ส่องปืนกลได้เยอะ
เสามันคืออะไรวะ อันนี้เหรอ อ่าแฟกเอิร์ธเอิร์ธแฟก นี่เหรอ
บึมไหมบึมไหม
มันบอกว่าให้ใช้ Super Earth Flag อะมันต้องใช้ตรงไหนอยู่ในไอ้นี่เหรอ อ๋อนี่ไง Super Earth Flag ล่างบนล่างบน โอ้ยจะได้ยิงกูยับเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเยอะเยอะ
แตกไปมึงอ่ะเอ้ยยังไม่แตกเลย ได้ Super Earth Flag แล้วแล้วก็ทำไง อ๋อต้องรอให้มันเสร็จ ต้อง defense รอให้มันเสร็จอะไอเสาไอเสาเรดาร์มันจะไม่มันจะไม่แจมสัญญาณเราใช่ไหม
อยู่ด้านไหน
เรดาร์แถวๆโจ้
ไม่ไม่
มันหมุนหมุนอยู่อะ
แจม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 
ไม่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 รู้ไม่รู้
แจมแจมแจม
ฝั่งนั้นคือโดนอยู่ใช่ไหมตรงตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่ไม่โดน
ผมผมเดินเข้าไประยำอ่ะ
เอาเพื่อนกูเรียก แล้วเพื่อนกูจะเรียกไอ้นี่มาทำไมวะเนี่ย
ผมเข้าไป
supply เนี่ย แสดงว่าพวกพวกไอ้คุณไม่ไปทางโจ้หมดเลยตรงนี้โล่งเลยเหี้ย มีคนล่อให้ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการเสาด้านใน
มันมาอีกแล้ว
ตรงนู้นเขายิงอะไรกันตุ้มตามตุ้มตามตรงนี้ชิวใช่ไหม
อ่า อ่า บังอาจบังอาจ อาจยิงกันเหรอ
อ่าครับตอนนี้กำลัง
ไอหาไม่ยิงคน
กำลังเชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสาเรียบร้อยได้หนึ่งแล้วไป
มันยิงคน
let's go
เจอละเจอละ
ท่านประธานอีกขึ้นสู่ยอดเสาอีกที่หนึ่งเหี้ยข้างหน้ามีแต่ดง ดงหุ่นยนต์ ไอ้พวกมึงอ่ะกูอยู่ทางนี้หันมาเร็ว นั่นแหละสวยหันมาทางกูแล้วชิบหายแล้วหันมาทำไมวะเนี่ย <laughs> แล้วเขาได้บอกว่ามันหันมาทำไม <laughs> เมื่อกี้อยากให้มันหันมาทางกู เออไป วิ่ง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  จีเพื่อนจีไปโดน โอ้ยข้างหน้ามีหุ่นยักษ์ชิบหายแล้วเราต้องเรียกป้อมก่อน หุ่นแล้วมันยิงมาโคตรแม่น เออหนีก่อนหนีก่อน เออเอาดิ มีป้อมไม่ตายยิงอย่างหนักอะครับผม
ไปไหนไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ตอนนี้ได้อยู่
เดินเดินขึ้นมาไม่พักเลย
กำลัง ฝั่งโจ้ไปเยอะจริงฝั่งพี่อะยังยังแบบ
โอ้มันมามันมาอีกแล้ว
ก็โจ้โจ้ล่อไปฝั่งนั้นหมดเลย
บาสดงมึงอ่ะ
โด
เออ
ตรงนี้แสงจ้าซะเหลือเกิน มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้
โอ้ดงนี่ว่าอะไรวะเนี่ยไหนวะเมื่อกี้นี่ไงว่าแล้ว
โอ้เดินไปไม่ได้
ทุกคนตอนนี้เราอยู่คนเดียวทุกคนทำ quest ไอ้เสาให้อยู่ใช่ไหม โจ้กับบาสทำ quest เสาให้อยู่ใช่ไหมโอ้ยโอ้โหเดี๋ยว
อ๋อ ตะลุยกับหุ่นยนต์อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวแม็กหมดที่ผายแล้ว แม็กหมดอดล้างตูด ตายไปดิวะ เอาละกูหนึ่งกูโซโล่เดี่ยวตอนนี้ไปบึ้ม
อืม
ล่างบนล่างบน โอ้ the fuck
โหมาถึงตอนแรกก็ตาย
หุ่นยนต์เข้าหุ่นยนต์เข้า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโยนเข้าเข้าที่หน้ากูนี่แหละตอนเนี้ยเอาดึงมึงอะ เฮ้ยมีใครปาระเบิดมา เดี๋ยวนะแกยิงฉันตรงนี้เลยเหรอแกจะเกินไปแล้วนะ
ระเบิดธรรมดาก็ได้มันเล่นนะ นี่เนี่ย
รอธงรอธง หรือเพื่อนตีมันเออ
โอ้หุ่นยนต์มันใหญ่มา
สะพายไม่พอ
โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ตอนนี้กำลังรอท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสาอยู่
เจ็บเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราโจล่อไว้ เฮ้ยใครยิง flare เอาชิบหายแล้วมันยิงกูยับเลยเดี๋ยวเดี๋ยว มากอดสันติภาพเลยตอนนี้
ใหญ่มันมาแล้ว
โหแม่งมาเยอะเลยชิบหายตรงนี้ อัด
ตั้งหัวไม่ด
โดนไป
ี
โอ้ตายจะตายจะตาย
ดงป่ากล้วยนี่มาอะไรวะ
ดิ
เอาใครตายวะนะ ยูโน่ไหวไหมเนี่ยอยู่คนเดียวไอ้บาสเดี้ยงไปแล้ว
อยู่อยู่
บาสเฝ้าธงแทนกูทีเดี๋ยวกูไปบู๊คนเนี้ยเปลี่ยนจอกันบ้าง
โอ้กระสุนหมด ชิบหายซ้ายขวาเลย
โดจะมาแล้ว
ด้วย กลางดงตีนเลย <laughs> โอ้โอ้
เยอะเยอะจัด โอเคหุ่นโดกไปแล้วระเบิดอัดเข้าไป เออ
ซ้ายขวาแล้วนะ
ต้องอยู่หลังก้อนหินไว้ก่อนอย่าให้มันล้อม
ไม่ขยับเล่นกันได้
โอ้ยพี่ไซไอสัตว์เลย กดกดอะไรกดอะไรโดดนะลืมละ เอาที่เด็ดปะ โอ้ยเดี๋ยวจะพี่ไซ
ไม่รู้
กระโดด
จำไม่ได้
เอาที่เด็ดเอาที่เด็ด
กระโดด พุ่งหลาวอะ
ไม่เล่นนานแล้วลืม ลืมหมดเลย ยายายาไอ้บ้านี่
อย่างนี้ต้องรีฟัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีฟันตอนนี้มันไม่ทันแล้วเราเล่นมาเท่าไหร่แล้ว
โอ้เกมไม่ได้เสียหายเลยนี่
หลบกันหลบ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  ไอ้ missile มันยังอยู่ เดี๋ยวเจอป้อม missile กูยิงสวน บาสถอยป้อม missile กูยิงยิง
ใส่ไหนตายแล้ว
เออ
แต่ว่า missile มันยิงไปทางมึง
ตายใครวะมีไฟพี่
ก็ missile กูเนี่ยหันไปทางมึงมึงหลบดิ
ไม่รู้ยิงไม่ตายมัน
แล้วไอ้ตรงนู้นเราเคลียร์ได้ยังอ่ะโอ้ยเหี้ยโดนโดนจีหัวกู เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมากอดกันกูภาพตอนนี้ เอากูก็ยิงไปเถอะแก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 กระสุนหมด เอาแล้วเราไอ้เคลียร์ภารกิจนั่นยาบัสไอ้เสาอ่ะ
ลงไปแล้วตอบไปแล้ว
เคลียร์ใช่ไหมเราเราต้องเคลียร์เราต้องเคลียร์ตรงนี้ว่ะเราเบิดทิ้งเลยบัส เดี๋ยวบัสมึงลงอะไรไป อ๋ออิมแพค
ไม่โดนพี่เลย
โอ้ยเดี๋ยวกดเลย เอาไปเลย จะล้อมกันเยอะไปแล้วนะเว้ย โอ้เดี๋ยวกูโดนตัวใหญ่ล้อม กูผ่านเอาไงดีวะ จุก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 
อยากรู้ไหมทำไง
จุก ตายตายมาดิกูตายโอ้โห missile กระเด็น ตัวใหญ่ล้อมอ่ะ ระเบิดก็หมดอะไรก็หมดไปหมดแล้วเนี่ย supply อยู่ไหน เฮ้ยระเบิดไปแล้วเหรอ เฮ้ยตรงนี้ก็มีป้อมมันมันมีมันมีตรง summon น่ะมีใครมีระเบิดปะ ระเบิดพี่พร้อมยังวะ
อยู่ในบ้านสองคนต้องทำในบ้านเลย
ของพี่ยังไม่พร้อมอ่ะ supply อยู่ไหนวะเฮ้ย supply ได้แล้วโอเคขอ supply หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวสู้ได้หน่อย บัส
โอ้ย
เดี๋ยวบัสมาเกิดตรงพี่
สู้ได้หน่อย
หุ่นใหญ่สองตัว
พี่แบงค์ผมไปนอกแล้วนะ
ครับผม
เจอกันครับ
หุ่นใหญ่สองตัว
ไอ้แค่ทำไมทำไมเดือดจังวะ
เอาพายมา วู้ฮู้
กระสุนหมดเหรอพี่แบงค์
กระสุนหมดเลยสู้ไม่ได้เนี่ยมาแล้วกูสู้ได้แล้วมา
แค่หุ่นยนต์แม่งก็ถึกเหลือเกิน
บัสเราต้องบึ้มไอ้ฐานนั้น
รถถังไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ต้องอ้อมไป
อ๋อถึงว่าต้องใช้เฮลบอม
เอาไปเลย หนีแล้ว
ตู้
คุกกี้เสียงทายมาแล้วจะ
โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ ชิบหายไอ้ตัวใหญ่มันอยู่ตรงนี้เออ ไอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่กระทืบกูอยู่ไอ้บ้าอยู่ไหนวะกูปล่อยโคตรไก่เลยชิบหายอ๋อไปไปไป กูโดนเบิร์น อย่าอย่าตามกูมาเลย อยู่ตรงนี้ โอ้โหมันตบกูยับเอาหนึ่งหนึ่ง บ้าที่ต้องเล่นเล่นระเบิดกับมันนะโอ้รถถังมาโอ้เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวมันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ยสภาพพี่แฟงก็น่าจะตายอ้าวทำไมตายเพราะ
กูโดนทั้งรถถังทั้งรถถังทั้งไอ้เบิ้มไปเหี้ย
ทำไมตายเพราะ ไซนอนจีซีอ่ะ
มัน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 ขึ้นอะไรก็มันขึ้นอะไรก็ได้เรื่องของมัน
<laughs> ตายเพราะทีมตัวเอง What the fuck
โอ้โหรถถังขนาดเดี๋ยวกูจะขอจัดการสักทีดิ โอ้ปัดมันเออ เราต้องไปอ๋อ แม่งกูจะไปบึ้มไปนั่นบึ้มไม่ได้สักที เรากระจายกันไปอ่ะไอ้สองคนนั้นก็ไปนู่นหมดเลย เข้ามาด้วยกันน่าจะช่วยได้อยู่บัดข้างล่างระวัง
รถถังนาตี
โอ้โอ้โอ้
เออ กระเด็นกระดอนหมดเลยบอกเลย มันเหี้ยนักหนาวะเนี่ยหลบก่อน
เนี่ย พี่แฟงมันจริงเด้งไปลูกชิ้นโกเด้งเลย
ยังยังยังเบิร์นกูไม่เลิก คุณโอ้โอ้
อะไรพี่แฟงพี่แฟงไม่ได้
โอ้
reload เลย
โอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ๊ย ขอหน่อยแล้วกัน
กูจะตาย
ว่าแต่เราต้องไปไหนวะเนี่ย ทางนี้ถูกละ
ไอ้เชี่ยแม่งปาแฟดไอ้พวกยิง flare
เราออกกันไหม
อืม
อะไรอยู่หลังกูเดี๋ยวมันตามกูมาไม่เลิกเลยเนี่ย โดยเฉพาะไอ้เบิ้มเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง พี่เบิ้มใช่ไหมเจอป้อมปืนกูเลย เอาไป
มันเหลือสามมันเหลือสามตัวแล้วเนี่ย
มา
รวมพี่เบิ่ม
หลบโอ้โหหลบไปหลบไปให้โดนตีน โอ้เฮ้ย กูต้องฆ่าพี่เบิ้มตัวนี้ก่อนกู ไม่ได้แล้วเอามันเพื่อนยิงมันเลย เออยัด missile เรียบร้อยแตก บอกแล้วเจอป้อม missile เข้าไปนิ่ง ก็โอ้โหยิงเฉียดหัวกูเลย ยังไง คนนั้นอะ ยัดยัดบ้านเราต้องไปแล้ว
โอ้โห ยิงแฟงรถถัง
แล้วไอ้ไอ้ตรงไอ้ไอ้ฐานตรงนั้นเราลืมแล้วมันอยู่ตรงไหนวะที่บึ้มมันไปได้ยังวะ
ยิงแฟงรถถัง
เราบึ้มมันไปยังวะ แล้วไอ้ม่วงนี่อะไรเนี่ย
ถัง
ไอ้สิบ้า วันเราต้องไป เราไม่สามารถอยู่ตรงนี้โอ้ เราต้องไปแล้ว มันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไป เราต้องไปจากที่นี่
เขาเดินไปไหนหมดแล้ววะ
โจ้แยกไปนู่น มาตรงนี้มันมีป้อมอะไรไหม
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ม่วงๆนี่อะไรวะ อ๋อข้างบนนี้ใช่ไหม
กูเกือบตายไม่มี
บัสถอย
ระเบิดแล้ว
ฝั่งนู้นหมดหรือยังอ่ะ โจ้
เหลือเนี่ยอยู
เหลือแดง่ทางขวานี่หว่าเราเรียกเครื่องบินรอก็ได้นะ
หนึ่ง
อยู่ใกล้
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิง flare อีก
สองนาที เดี๋ยวบึ้มไปทางขวารอแล้วกัน
รถถัง รถถัง
โอ้เดี๋ยวอะไรวะน่ะ มันดงไอตัวเล็กก็จริงแต่มันเยอะเหลือเกิน เอาไป หนีก่อนหนีก่อน ยาก็ไม่มี เอื้อกูโดนโทนี่ซิลเวอร์ฆ่าตายเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
อ๋อไม่ไหวเหือล้ม
กดฮิวไม่ทัน
เยอะจริงตรงเนี้ย ตั้งป้อมก่อนได้ปะ
E T A T minus one minute.
แล้วโดรนมันจีกูทำไมเนี่ย
อ่าเอ้ยดงหุ่นยนต์
โอ้ ไอ้ป้อมนั้นยังไม่ระเบิดอีกเหรอ จัดการดิ
พี่แฟง
เหลือกูอีกแล้วเหลือเชื่อเอาไปไป เอาคูดาวไม่เสร็จอีก อย่าปั่นเลือดทางนี้เป็นฮิวบิลลี่เหรอ ปัดระเบิดจะดิ มีไหม โอเคเสร็จแล้วไปคนละลูกไปหมดละตรงนี้มีแค่ตรงนี้แหละ กลับเลย เออจบ
ตายเพียบเลย
โอ้โหโคตรวินาศสันตโล
Pelican one arriving at coordinates.
โอ้โดนอะไรวะเนี่ย ว่าเดี๋ยวขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยเหรอ เกินไป
Progress.
เฮ้ยเขาบินมาไอ้สัตว์เครื่องบินเกือบเหยียบหัวกู โตมายัง
เนี่ยเกิดมาละ
โอ้โหเหี้ยกระเด็นโอ้ยยันหลอก ตัวกูกระเด็นขึ้นฟ้า
อะไรวะนะ
ลอยแล้วตกลงมากระแทกพื้นตาย ไอ้เหี้ย กูโดนระเบิด เข้าเร็วเข้าเร็ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ไปนี่เอา ทำไมมันเขียนว่าโจ fail to extract วะ
อืม
มันคือว่าโจ fail you know fail to extract
เออคือโจแตกกลางยานเนี่ย
ได้เหรอวะ
ก็ก็ได้นะพี่ตายกลางยานนะ
ก็มาก็มากันหมดดีวะทำไมมันขึ้น fail to extract เอ้ยหายไปอันนึงได้ไงวะเนี่ย
ใกล้ป้อมปืนนี่
ไปหาได้ไงเรียกยานก่อนเลยต้องกลับกันมาก่อน
โอ้มันเยอะจริงไงไม่ว่าไม่พี่นึกว่าหมดแล้วพี่ก็บอกอยู่มันเหลือแค่ฝั่งพี่ไงถ้าตรงพี่มันเหลือแค่แดงแดงที่เดียว
ยัง ไอ้นี่สีฟ้ามัน
ไอโลเวลเก้าสามนำ
เดี๋ยวฟัก มันพาไปนู่น
มันก็วิ่ง วิ่งตามมันไปมันทำอะไรเลย
วิ่ง วิ่งคือกูก็เคลียร์ฝั่งนี้อยู่โจไปไปนู่นเลยแล้วกูอยู่กับไอ้บาสสองคนแทบไม่ไหวเลย
โอ้ยตรงนี้สบาย
ก็มันมาทางกูหมดแล้วค่ะเนี่ยต้นเกมไปหาโจต้นปลายเกมมาหากู
ว่าตรงนี้มันก็มี
There's nothing
สไลด์
victory in the name of.